ในปี 2021 การทดลอง Muon g-2 จาก Fermilab เป็นการทดลองวัดคุณสมบัติของอนุภาคมิวออนที่มีชื่อว่าโมเมนต์แม่เหล็กที่ไม่ปกติ เพื่อเป็นการทดสอบทฤษฎีของ Standard Model ซึ่งเป็นทฤษฎีที่อธิบายถึง 3 แรงพื้นฐานของจักรวาล คือแรงจากแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์แบบอ่อน และแรงนิวเคลียร์แบบเข้ม ซึ่งในที่นี้จะไม่นับแรงโน้มถ่วง ผ่านความสัมพันธ์ระหว่างอนุภาคมูลฐาน จากการวัดค่าการทดลองของ Muon g-2 แสดงให้เห็นค่าที่แตกต่างจากทางทฤษฎี นั่นหมายความว่าทฤษฎีของ Standard Model ยังไม่สมบูรณ์ ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์นั้นยังไม่ได้คำนวณเข้าไป และในปี 2023 ค่าที่วัดได้ก็เป็นการตอกย้ำว่ามีความแตกต่างจากทางทฤษฎี ทำไมการวัดค่าคุณสมบัติ Muon g-2 จึงสามารถพูดได้ว่าเป็นการทดสอบความถูกต้องของ Standard Model ที่มาของการทดลองและคำนวณจะเป็นอย่างไร มาติดตามชมกันครับ อนุภาคมิวออน ในแผนภาพของอนุภาคมูลฐาน Standard Model สามารถแบ่งได้เป็นกลุ่มควาร์ก กลุ่มเลปตอน กลุ่มอนุภาคนำแรง หรือเกจโบซอน และฮิกโบซอน โดยอนุภาคมิวออนอยู่ในกลุ่มเลปตอน เป็นอนุภาคที่มีสปินเป็น 1/2 มีทั้งหมด 6 ชนิด อิเล็กตรอน มิวออน และทาว จัดเป็นกลุ่มเลปตอนที่มีประจุไฟฟ้า ส่วนที่เป็นอิเล็กตรอนนิวตริโน มิวออนนิวตริโน และทาวนิวตริโน จัดเป็นเลปตอนที่เป็นกลางทางไฟฟ้า อนุภาคมิวออนมีประจุไฟฟ้าเท่ากับอนุภาคอิเล็กตรอน แต่มีมวลมากกว่าอิเล็กตรอนประมาณ 206 เท่า ซึ่งทำให้อนุภาคมิวออนมีลักษณะการส่ายที่แตกต่างจากอิเล็กตรอน Magnetic Moment ในการอธิบายสปินของอนุภาคมูลฐาน เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น อธิบายผ่านการหมุนของลูกข่าง หรือวัตถุต่างๆ ที่ทำให้เกิดการหมุน ผ่านค่าทอร์กที่ทำให้เกิดการหมุน อย่างเช่นไม้โยกจะมีความเร็วมากหรือน้อย จะขึ้นกับแรงที่ใส่เข้าไปในการปั่น และตำแหน่งที่ใส่แรงในการปั่นเข้าไป ยิ่งห่างจากจุดศูนย์กลางการหมุนมากๆ แรงการหมุนของไม้โยกก็จะเร็วขึ้น โดยระยะห่างจากจุดหมุนเป็นผลจากโมเมนต์ แต่การสปินของอนุภาคอิเล็กตรอนและอนุภาคมิวออน จะหมุนเร็วหรือช้าจะขึ้นกับสนามแม่เหล็ก แต่เนื่องจากยังไม่มีใครทราบโครงสร้างที่แท้จริงของอนุภาคมูลฐานที่ไม่ได้ชัดเจนเหมือนกับไม้โยก ตัวแปรมิวจึงมีชื่อว่า magnetic moment หรือโมเมนต์แม่เหล็กที่เป็นตัวกำหนดลักษณะการสปินของอนุภาคต่างๆ ไม่ว่าทุกอนุภาคหรือทุกโมเลกุลก็จะมีการสปินเฉพาะแบบ ในเวลาต่อมานักฟิสิกส์พอล ดีแลกได้นำเสนอสมการสปิน magnetic moment ของอนุภาคเลปตรอนที่มีประจุที่มีสปิน -1/2 โดยขึ้นกับประจุไฟฟ้าของอนุภาค มวลของอนุภาค สปินแองกูลาโมเมนตัมของอนุภาค แต่พอดีแลกก็ยังไม่ทราบโครงสร้างภายในของอนุภาค จึงรวบความยุ่งยากนั้นผ่านค่า G factor โดยในช่วงเวลานั้นพอดีแลกสนใจศึกษาอนุภาคอิเล็กตรอน ซึ่งให้ค่า G factor มีค่าเท่ากับ 2 ซึ่งสามารถใช้ได้กับอนุภาคมิวออนด้วยเช่นกัน จากแผนภาพไฟแมนไดอะแกรม อนุภาคมิวออนเข้าไปทำปฏิกิริยากับสนามแม่เหล็ก ในเวลาต่อมามีการเพิ่มเติมความผันผวนทางควอนตัมสนาม อนุภาคมิวออนจึงมีการทำปฏิกิริยาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Virtual Photon จึงเปลี่ยนจุดที่ทำปฏิกิริยากันกลายเป็นจุด Vertex ในปี 1948 นักฟิสิกส์จูเลียน ชวิงเกอร์ หนึ่งในผู้พัฒนาควอนตัมอิเล็กโตรไดนามิกหรือ QED สามารถหาปฏิกิริยาที่แท้จริงในจุด vertex ได้ โดยอนุภาคมิวออนนั้นจะมีการปลดปล่อย Virtual Photon ก่อนที่อนุภาคมิวออนจะเข้าไปกระทำกับสนามแม่เหล็ก จากนั้นอนุภาคมิวออนก็กลับมาดูดกลืน ด้วยเหตุนี้ค่า G factor จึงไม่ได้เท่ากับ 2 แต่มากกว่า 2 นิดหน่อย ซึ่งในที่นี้เขียนได้เป็นเทอมที่เพิ่มเข้ามาเป็นอัลฟาส่วน2พาย โดยการคำนวณให้ได้ตัวแปรนี้มีความสำคัญต่อการพัฒนาควอนตัมอิเล็กโตรไดนามิกซึ่งเป็นเทอมที่สำคัญของจูเลียน ชวิงเกอร์ จึงสลักไว้บนหลุมศพของเขา ด้วยผลของปฏิกิริยาที่เกิดจากควอนตัมอิเล็กโตรไดนามิกส่งผลต่อ G factor และค่าการสปินของอนุภาคน้อยมาก เพื่อการแสดงค่านี้อย่างชัดเจนมากขึ้น จึงมีการนิยามตัวแปรโมเมนต์แม่เหล็กที่ไม่ปกติ โดยใช้ตัวแปรเป็นตัว A เท่ากับ G factor -2 หาร 2 ซึ่งในช่วงเวลานั้นมีค่าเท่ากับ 0.00116 จากข้อมูลการวัด Muon g-2 ของห้องแลบนานาชาติบรูคแฮฟเวนซึ่งได้บันทึกข้อมูลในช่วงปี 1997 จนถึงปี 2001 ค่าโมเมนต์แม่เหล็กที่ไม่ปกติมีความใกล้เคียงกับทางทฤษฎี ในปัจจุบันการวัดค่า Muon g-2 ของ Fermilab ที่มีความละเอียดมากขึ้น จะเป็นการท้าทายทฤษฎีที่ซับซ้อนมากขึ้นของ Standard Model วิธีการทดลอง Muon g-2 ขั้นตอนที่ 1 Fermilab เร่งอนุภาคโปรตอนยิงเข้าใส่เป้าหมาย ซึ่งในที่นี้ปิดเป็นความลับ โดยอนุภาคโปรตอนประกอบด้วยควาร์ก 3 อนุภาค เมื่อเข้าชนกับเป้าหมายก็กลายเป็นไพออน ซึ่งไพออนประกอบด้วยควาร์กกับปฏิอนุภาคควาร์กเชื่อมกันด้วยอนุภาคกลูออน เมื่อเวลาผ่านไปอนุภาคไพออนบางส่วนก็จะสลายตัวกลายเป็นอนุภาคมิวออน ขั้นตอนที่ 2 จากนั้นก็ให้กลุ่มไพออนนี้วนอยู่ในวงแหวนที่มีความยาวเส้นรอบวง 505 เมตร จนกระทั่งอนุภาคไพออนเกือบทั้งหมดสลายตัวกลายเป็นอนุภาคมิวออน ขั้นตอนที่ 3 จากนั้นย้ายอนุภาคมิวออนมาอยู่ในวงแหวนที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 15 เมตร ในขณะที่อนุภาคมิวออนอยู่ภายใต้สนามแม่เหล็ก ก็จะเกิดโมเมนต์แม่เหล็กที่ไม่ปกติที่เกิดขึ้นจากการทำปฏิกิริยาด้วย Virtual Particle จึงสามารถวัดค่าดังกล่าวได้ ค่าโมเมนต์แม่เหล็กที่ไม่ปกติจากทฤษฎี Standard Model โดยเป็นผลรวมจากปัจจัยของควอนตัมอิเล็กโทรไดนามิกที่หาค่าได้มาก่อนหน้านี้ของจูเลียน เชเวงเกอร์ เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ใน Standard Model จะรวมปัจจัยของปฏิกิริยาแบบอ่อน หรือแรงนิวเคลียร์แบบอ่อน โดยมีอนุภาคนำแรงเป็น W โบซอนและ C โบซอน และสุดท้ายนั้นเป็นผลจากปัจจัยฮาร์ดรอนิก ซึ่งในที่นี้เปรียบเสมือนเป็นแรงนิวเคลียร์แบบเข้ม หลังจากนั้นรวมค่าทั้ง 3 ปัจจัยทำให้ได้ค่าโมเมนต์แม่เหล็กที่ผิดปกติจากทฤษฎี Standard Model เป็นตัวเลขทศนิยมทั้งหมด 11 ตำแหน่ง โดยปัจจัยของ weak กับ hadronic นั้นส่งผลในทศนิยมตำแหน่งที่ 8 จากการทดลอง Muon g-2 ของ Fermilab ที่วัดค่าโมเมนต์แม่เหล็กที่ไม่ปกตินั้นมีค่าที่แตกต่างจากทางทฤษฎีในทศนิยมตำแหน่งที่ 8 โดยในทางทฤษฎีของ Standard Model นั้นเป็นตำแหน่งที่คำนวณจาก Weak และ Hadronic โดยความแตกต่างทั้งสองค่านี้เป็นการบ่งบอกว่าทฤษฎีจาก Standard Model ยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งสามารถคาดการณ์ได้ว่าน่าจะขาดปัจจัยหรือการคำนวณบางอย่างไป โดยนักฟิสิกส์บางคนจะพูดให้ง่ายขึ้น โดยใช้คำว่าเป็นแรงชนิดที่ 5 ที่เรายังไม่ค้นพบ น่าจะมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วในวงการฟิสิกส์ยังไม่มองไกลขนาดนั้น และทีมงานในการทำการทดลองด้วยก็เช่นกัน ในการคำนวณค่า weak กับ hadronic นั้น แทบจะใช้การคำนวณที่เรียกว่าล้ำสุดขอบคณิตศาสตร์ที่มนุษย์จะสามารถคำนวณได้ในตอนนี้ ซึ่งอาจต้องมีคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเพื่อให้การคำนวณนั้นถูกต้องมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจต้องมีการพัฒนาทางคณิตศาสตร์ ในการทดลอง Muon g-2 ของ Fermilab ในปี 2021 มีค่าความคลาดเคลื่อนที่กว้างมาก ต่อมาในปี 2023 Fermilab สามารถลดค่าของความคลาดเคลื่อนลงมาได้ และจะมีความแม่นยำมากที่สุดในปี 2025 ไปพร้อมกับการพัฒนาทฤษฎี Standard Model ที่ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือสามารถสนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกและผ่าน Super Thanks เข้ามาได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ